ポカリスエット。
โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนจาก Overtopup ราคา 1,800 ได้ถึง 12,000 FIFA Point โอ้โห ราคานี้ถูกมาก ๆ นะครับทุกคนสำหรับชาว PC และใช่ครับ นอกเหนือจากเกม FIFA เนี่ย Overtopup เขารับเติมเกมอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง FIFA Mobile NBA UFC แล้วก็เกมกีฬาอื่น ๆ อีกมากมายนะทุกคน ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็กดไปที่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Overtopup ทางที่ผมโชว์บนรูปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับแล้วชาว PlayStation ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเพราะว่ามี FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line @richboy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
อ่ะสวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยครับเพราะผมซีลอตและ FIFA 22 นะครับ วันนี้ Kulusevski มาแล้ว อัปเดตวันที่ 13 หรือวันที่ 12 เวลาเที่ยงคืนนั่นเอง ก็ <clears throat> ไม่ใช่มีแค่ Kulusevski แต่มีคริสเตียโนโรนัลโดมาด้วยนะครับ ซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดก็ผมทำเสร็จแล้วนะในไลฟ์ก็เลยไม่ได้อันนี้ให้ดูแต่เดี๋ยวพาไปดูใน FUTBIN ด้วย ซึ่งค่าทำก็เดี๋ยว FUTBIN โชว์แล้วนะครับ วันนี้หลักๆเลยมีมาคุย match up มีพรีเมียร์ลีก Player Pick 84 บวก reload แล้ว จากที่เลยเคยทำไป 2 วันก่อน และเดยานคูลูเชฟสกี้นะครับ ค่าทำข้างในเนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนจะไม่ได้แพงไม่ได้ถูกจนเกินไป ซองเนี่ยไม่ดีแน่ๆใช้ rate 83 84 85 เคมีค่อนข้างสูงเลย และ Team of the Week ใช้ 2 ใบนะครับ ก็ตัวซ้ำเยอะก็ทำได้ไม่มีปัญหานะมีทั้งโฟเดนคูลูเชฟสกี้มีคริสเตียโนโรนัลโดมาอีกนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด 84 บวก Player Pick กันนะครับวันนี้ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำนะ ยังไม่ได้ทำ เราไปดู Kulusevski กันก่อนนะครับ แล้วก็โทเค็นเนี่ย วันนี้มาในรูปแบบของมาควีนะครับ ซ่อนอยู่ในโทเค็นที่เป็นสตุตการ์ดกับโคโลนนะครับ ซึ่งเป็นโทเค็นทางฝั่งของบุนเดสลีกานะครับทำเสร็จก็จะได้เนี่ยครับโทเค็นมาใบหนึ่ง ซึ่งผมใส่ไว้แล้วนะครับ ก็ใส่ไม่ยากครับ ไม่ได้ทำยากจนเกินไปนะทำได้เลยนะผมก็ใช้การ์ดเงินถลุงไปบ้างนะครับ พอทำเสร็จคุณทุกคนก็จะได้โทเค็นนะวันนี้น่าจะเป็นใบที่ 10 แล้วใช่ไหมใบที่ 10 แล้ววันที่ 20 ทุกคนก็น่าจะเริ่มมีโทเค็นมากพอที่จะเตรียมแลกได้แล้วสำหรับช่วงที่มันเอา swap มาให้แลกนะครับ ซึ่ง 84 บวกนี้เดี๋ยวผมไปทำอีกทีนะครับ ไปดู stat เดยานคูลูเชฟสกี้กันดีกว่า Work Rate ออกมาเป็น High Medium เป็น Work Rate ที่ดีครับ เท้าซ้ายเป็นปีกสายตัดจากขวามาซ้ายแล้วยิงนะครับ ซึ่ง skill ยิงไม่มีนะ แต่มี skill จ่าย เท้า 4 skill 4 ส่วนสูงนี่ไปเล่นหน้าได้ด้วยนะครับ มีความสูง อาจจะโหม่งไม่ดีแต่ว่าน่าจะพิงบอลได้ดี strength ไม่ใช่น้อย เคมีที่ใส่ฮอกนี่ strength สูงถึง 88 เลยนะครับ เพราะว่ามีความคล่องที่สูงอยู่แล้ว Shot power เต็ม 99 ด้วย จ่ายบอลไม่ได้แย่ compose ไม่ได้แย่ ความอึดดีเลยนะครับ ก็ดูแค่นี้ยังไม่หนำก็เดี๋ยวไปดูในทางฝั่ง FUTBIN กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด 84 บวกให้คนดูแชร์มานะครับ ใครสนใจก็มาดูในไลฟ์เอานะก็มี 84 บวกเปิดเล่นกันนะครับในไลฟ์วันนี้ เอาล่ะ มาดูคริสเตียโนโรนัลโดก่อนคริสเตียโนโรนัลโดค่าทำอยู่ที่ 800,000 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงนะ แต่ว่าถ้าใครเปิดได้Team of Season ซ้ำเยอะ ผมว่าหยอดก็ไม่น่าเกลียดนะครับ โรนัลโดมันก็ stat สูง เรียกว่า stat เทียบกับตัวเนี้ย ตัว birthday เนี่ย มันก็ราคาขยับลงมาแล้ว เท้ามัน 5 นะครับ แล้วก็มีค่า balance ที่สูงกว่า แต่ว่า เรื่องของ stat ไส้ในเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่อง balance เนี่ย โดตัวใหม่จะยิงดีกว่า แล้วก็ speed เนี่ยถือว่าเยอะกว่าหน่อยๆด้วยนะ แต่ก็คือมันก็แหว่งอยู่ดี เราก็ต้องใส่ engine อยู่ดีนะท้ายที่สุด บวก2กับบวก3ต่างกันไม่มาก จ่ายไม่มาก ต่างกันไม่มาก strength ความอึด strength เท่ากันแต่ความอึดต่างกัน4 balance ต่างกันเอาง่ายๆเลยคือตัว birthday เนี่ยแพงเพราะว่าเลี้ยงดีกว่าหน่อยๆ แล้วก็ยิงได้สองเท้า แต่ถ้าใครเป็นคนเป็นมิตรรักแฟนเพลงของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วอยากจะได้ไว้ในทีม ผมเชื่อว่ามีคนสายฟรีหลายคนไม่มีโอกาสซื้อคริสเตียโนโรนัลโดตัวแพง นี่เป็นโอกาสนั้นแล้ว แล้วก็ถ้าเอา in เนี่ย boost ด้วย engine เล่นปีกได้ถึง 96 เอาไปเล่นริมเส้น in ก็ได้ไม่ต้องไปเล่นหน้า ถ้าหากว่าแบบว่ารักพี่โดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำไปนะครับ บางคนเป็นสายวิ่งตรงก็ใส่ hunter ก็ได้เหมือนกันนะครับจะเอาวิ่งเร็ว แต่ผมว่า ถ้าจะเอาวิ่งนะ ยิงมันล้นแล้วใส่ catalyst เอาไปเผื่อยิงฟรีคิกเท่ๆด้วยก็ได้นะครับ แต่ engine แหละนะครับ engine ดีที่สุดนะครับ ไปต่อที่เดยานคูลูเชฟสกี้ครับค่าทำยังไม่ปรากฏนะ แต่ว่าก็น่าจะไม่ได้ถูกเวอร์ เท้า4 skill 4นะครับ ก็ เป็นตัวสวีเดนนะครับ ก็ไม่ได้ลิงก์ง่ายซะทีเดียว แต่ใส่ฮอกเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่า status เขาค่อนข้างจะลงตัวแล้ว ยิงดีวิ่งเต็มนะครับ เลี้ยงนี่ก็ดูดีนะครับ ที่สำคัญคือเป็นปีกที่มีstrength และพละ กำลังร่างกายสูง stat อ่ะดีเลย stat ที่น้อยส่วนใหญ่เป็น stat ที่ไม่จำเป็นอย่างฟรีคิกอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นด้วย แต่เกมรับก็ไม่จำเป็นนะร่างกายก็เป็น high and average ไม่ได้พิวมากเท่าพวก มาเน่พวกเนม่าอะไรอย่างนี้ แต่ก็ ด้วย stat ที่ดีก็อาจจะไม่ช้ามากนะ เล่นเคมีเต็มเคมี7ได้หรือเปล่า เคมี8อ่ะเผื่อคนแบบลิงก์ไม่ไหว มันไม่มีตัวสเปอร์ลิงก์พี่ไม่มีทีมชาติสวีเดนลิงก์ใส่ปีกได้แค่เคมี8ก็ยังโหดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าวิ่งก็เต็มอยู่ดี แต่ว่าถ้าไม่สนใจ strength แล้วอ่ะใส่ hunter ไปเนี่ยมันจะได้ยิงเกือบ คุ้มกว่า ตรงยิงในกรอบ แต่ถ้าเราชอบยิงไกลก็แน่นอนใส่ฮอกเหมือนเดิม ตัดขวาปั่นปั่นจากขวาเข้าซ้ายปั่นนะครับ ค่าทำมันยังไม่ปรากฏเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ จริง ๆ แล้วว่าค่าทำเท่าไหร่ คือลองคำนวณเอาดูก็แล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้หลักๆเราจะเน้นเป็นการเปิด 84 บวกนะครับ ช่วงนี้ นักเตะ Team of Season หลังจากที่การันตีมันกากนะครับ rate มันไม่ค่อยดี ราคามันก็ขึ้นมาแล้วลอกหนึ่ง แต่ก็มีการขยับลงมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ โดตัวนี้ก็มีลงบูโน่นี่ราคาย่อยซาร่ามาเน่ยังคงชะลอต่อเนื่อง ฟันไดแพงอยู่นะครับ คันเซโลแพงมากนะครับ แล้วก็ซอนนะครับ ราคาพวกนี้ยังแพงอยู่ เควินเดอบอยเมื่อวานซัดไป 4 เม็ด ซัดอย่างเทพ คนพ่อซื้อเลยนะครับ ยิงเยอะ คนซื้อไปเล่นอีก ราคาขึ้นอีกนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับอัปเดตตัวนะครับ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำ 84 บวกเปิดกันในไลฟ์ ก็เดี๋ยวผมเปิดของผมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิดของคนอื่น มาดูของผมกันนะครับทำเสร็จแล้ว 84 บวก Player Pick Premier League ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเราคาดหวังว่าสีฟ้าจะมาแน่นอนนะครับ สีฟ้าจะมาแน่นอน แพ็คหวานเจี๊ยบ แต่ผมเห็นคอมเมนต์บอก 84 บวกล้วนเต็มไปหมดเลยพี่ อันนี้พี่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ พี่ก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่า มันก็ต้องจัดนะครับ เมื่อมีคำว่า Player Pick มาเราก็ต้องจัด แต่ตอนนี้ทุกคนเงินหมดกันหมดแล้ว ผมก็ ตึงๆแล้วนะครับทำคริสเตียโนโรนัลโดไปตึงแล้วเหมือนกัน ตัวก็ ค่อนข้างจะนานหนัก มาดูของผมกันนะครับ ของผมแตกคนดูก็แตกหลายคนของผมได้เถอะนะ เพราะมันไม่เกี่ยวแล้วนะครับว่าผมต้องแตกคนอื่นจะดี ผมดีคนดูจะแตกไม่เกี่ยวนะครับ ไปเลยครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ โอ้ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ก็ ดีนะครับ ก็ยังดี แม่ ก็ยังดีครับ แต่ผมมีแล้วนะสินะเรื่องของเรื่องคือผมมีแล้วครับ ผมมีแล้วนะครับ ผมมีเทนแดงแล้ว สีมันจ้าบบอยกว่า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผมคงไปเปิดแพ็คกับคนดูในไลฟ์ต่อนะครับ เพราะว่ามัน เปิดได้กล่าวแล้วผม preview กับเปิดแพ็คแถมจะมาคุยให้อีกที นะ แพ็คแถมแพ็คแถม ก็ เหลือแต่แพ็ค Go Player ซึ่งไม่น่าได้อะไรอยู่แล้ว แพ็คจากมาคุยครับ นั่นไง เดี๋ยวผมเปิดของคนดูเสร็จเดี๋ยวผมมานั่ง loop 81บวกต่อยาวๆเลย เดี๋ยวทำมาคุยให้เสร็จ เปิด81บวกต่อยาวๆสำหรับคนในไลฟ์ไม่ต้องห่วง เราอยู่ทั้งคืน สำหรับคนที่ดูผ่าน YouTube เจอกันคลิปหน้าฝาก Subscribe ด้วย ผมไปเปิดแพ็คกับเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายครับ เอาล่ะทุกคน 84 บวก Player Pick เนี่ย อันนี้ของน้องเติร์ดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปิดได้อะไรไม่รู้ให้หันหลังเลือกไปเลย ไม่สนนะครับ ผมไม่เห็นจริงๆนะ ถ้าผมหันหลังคือผมไม่เห็นแล้วนะ บอกก่อน งั้นเอาแล้วนะ น้องๆ เฮ้ย อันนี้พี่ไม่เห็นจริงนะ ถ้าพี่เลือกตัวไม่ถูกอย่าว่ากันนะ เป็นคอนเทนต์ใช่ป่ะ ไปนะ ไม่เห็น อันนี้มันสะท้อนไม่ได้ อันนี้มันสะท้อนไม่ได้นะ ดู อันนี้สะท้อนไม่ได้นะ อันนี้สะท้อนไม่ได้นะเนี่ย มันเป็นผ้านะครับ 3 2 กด O หรือกด X กด O 3 2 1 ปึ๊บ ได้อะไร ได้อะไรบ้างอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มองไม่เห็น ไม่รู้เรื่องอะไรดี มันมีตัวดีไหม <laughs> ผมจะกดเลื่อนขวา 7 ครั้งก็แล้วกัน เป็นเบอร์คริสเตียโนโรนัลโด 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนี้ เป็นไงบ้าง 85 84 84 อ๋อ รอดไป เครียดเลย นึกว่าพี่เลือกผิดมาก โอเค ต่างเลทเดียว โอ้ รอดไป อ๋อ 84 IF เหรอ โธ่เอ้ย เอาเหรอ โอ้ย นี่แหละครับทุกคน ก็อัดเก็บเอาไว้ให้ดูว่าการเลือกตัวแบบไม่เหมือนชาวบ้านมันยังไง โอ้โห โถ่เติร์ดแล้ว พี่เลือกไม่ดีเหรอ โอ้